สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นยี่ห้อ มาสด้าธันเดอร์ นะคะ รถปี 2537 นะคะ หรือปี 1994 นะคะ เรามาดูสีสันรอบคันกันค่ะ คันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีสวยเลยนะคะ ฉ่ำวาวมากๆนะคะ มีโรลบาร์ทางด้านท้ายให้ด้วยค่ะ มีสติกเกอร์แต่งหล่อทางด้านหน้านะคะ สีมีทำมาแล้วนะคะ บางส่วนแต่ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ คันนี้ได้กระบะแม็กไลเนอร์พร้อมมาแล้วนะคะ ลอนกระบะสวยค่ะ ลอนกระบะไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเช่นกันนะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นเลยค่ะคันนี้ ดอกยางยังเหลือลึกนะคะ ใช้ได้อีกนานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ แผงประตูทั้งซ้ายและขวาสวยงามนะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีบุบนะคะ ประตูปิดแน่นปิดสนิทค่ะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ กันแดดได้แน่นอนค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาดนะคะ เบาะแคปก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ ภายในสวยสะอาดมากๆนะคะ คอนโซลสวยงามค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ไฟติดครบทุกดวงค่ะ เกียร์เข้าดีเข้าชิดนะคะคันนี้ โดยรวมแล้วภายในถือว่าสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะคะคันนี้เป็นเครื่องมังกรดำนะคะ ตระกูลเดียวกับอิซูซุค่ะ เครื่องประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆเลยค่ะคันนี้น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ใช้ขับทางไกลได้สบายเลยนะคะ มุมต่างๆเดิมๆนะคะ ซอกเดิมๆนะคะ แก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆค่ะ รถไม่เคยชนหนักนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี 2568 นะคะ เอกสารรถพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าเป็นชุดโอนลอยค่ะ ลูกค้าสามารถนำไปโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 59,000 บาทค่ะ ราคายังสามารถต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ มีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงเลย ถ้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาเจ้าของโดยตรงได้ที่เบอร์ 082 นะคะ 326 4001 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ